ตอนนี้เราจะมาตีผึ้งนี่สำเร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ผู้หมวดตีผึ้งครับ ผึ้งป่าหรือผึ้งหลวงครับ
ดับไฟยัง
ไฟไหม้หรือเปล่าก็ไม่รู้นี่
<laughs> หาไม่ดีไฟไหม้ป่าแล้ว
ใหม่
ตายแล้ว
เฮ้ย มีดยังไง
โอ้อยู่ในป่านี่ครับเอามาแล้วครับ นี่มาไล่ครับนี่ดูครับมีเขาสวยงามมากเอาผึ้งโชว์หน่อยครับ สุดยอดครับรังใหญ่ด้วย
รังสวยครับรังสวย รังใหญ่
มีมะม่วงอะไร
ผู้หมวดโดนต่อยไหมครับ
โอ้ มะม่วง
ไม่โดนครับไม่โดน
เรียกหมาไปเยอะเลย
เอามือเปล่า
ยังไม่อยากกินได้
เอามือเป่าใช่ไหมนี่ไม่ได้เอาไฟไม่ได้
ไม่มีคาถาไม่มีคาถาเลย
แต่ว่าถ้าทุกเลยทุก
มีคาถาใช่ไหม โอ้ผู้หมวดมี
มีคาถาดี
แต่ว่าต้องทุก
คาถา
ใช้แต่คาถาเป่าเลยเครื่อง
โอ้เป่าเพียง
เอาพิมพ์
โอ้ของฉันเลยทั้งไม่เอา
ถือเลย
ใจดีเลย
สุดยอดครับสุดยอด
เฮ้ย
ผึ้งรังใหญ่มาก หนูดีกินไหม
โอ้ย
ไออาเป่าช่วยกันเป่าครับคาถา
เฮ้ยหักเลยมีที่ตัด
ฮะที่เอาเคลียร์
โอ้โหสุดยอดเลยเฮ้ย
ออก
รังใหญ่มาก
เดี๋ยวมันจะเอาน้ำไปหมด
โอ้นี่เรามาไล่นี่
มันใหญ่มาก
โอ้สุดยอดเลยบนเขามะม่วง
เนี่ยมันก็คนกระบะ
ชมวิวชมวิวทิวทัศน์
ไปกล่าวเล่นเกมได้ก็ไล่สวดเจ้าของนะครับ
เอาหงายไก่หงายให้เห็นรังใหญ่มาก
อ่ะใหญ่มาก
นี่ อีตอนที่ไปเอาน่ะไม่กล้าโชว์ กลัว <laughs> พากันวิ่งหนี
คนถ่ายไม่กล้าใช่ไหม
ใช่คนถ่ายไม่กล้าถ่ายไปก่อนแล้วครับ
ล่างนั่นด้านล่าง
นี่ได้แล้วครับนี่ผู้หมวดแกเอามาให้ครับผู้หมวดพี่ชัยนะครับ
พวกกัน อืม
พี่ชัยหวายสันเทียด้วย
อืม
ไม่ต้องใช้อะไรเลย
อีกอนาคตก็จะเป็นผบ.
มีคาถา
ทบ.แล้วครับมีคาถาแกบอกว่าเป่ามาครับแค่เป่าพรวดเดียว สุดยอดครับ
เองไปหาแนวกินเถอะไป
จะกินเองไหมครับหรือจะแจก
อ่ะมาแหละ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้รังใหญ่มาก
เป็นไงสวยงาม
โอ้โหไก่โชว์หน่อย
อ่ะล้างเล็บในชีวิต
โอ้ยสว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 ยเดี๋ยวถ่ายรถหน่อย
หากินไม่ไกลเที่ยว
นี่มาดูนี่มาถึงไร่แล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูไร่ผักชี นี่มะม่วง มะม่วงป่ามะม่วงกระล่อน ลูกดกเชียว ดกมากนี่คันนี้ที่เรานำมา จังหวัดชัยภูมินี่ มีผลไม้เพียบ สุดยอด นี่ ติดเขาเลย เดี๋ยวเราจะไปชมป่าผักชีแล้วก็จะไปชมอ่าง ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วย